สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆ 200 กว่าคลิปจากทั่วโลกได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชม ฟรีแบบไม่มีกั๊กครับ วันนี้เราขอนำเสนอเหรียญเงินช้าง ร.7 นะครับ พร้อมตลับสวยๆ 2,600 บาท ใครอยากได้ติดต่อพี่เขาไปเลย แต่ตอนนี้ ปิดไปแล้ว <laughs> เขาซื้อไปแล้วนะครับ เรามาดูภาพกันครับเพื่อนๆ ให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดครับ แคปภาพเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ กดหยุดแคปภาพครับ ส่งให้เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูป ปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆ ออกมาให้เราก็ได้ครับ ผ่าน 1 2 3 กดหยุดเลยครับเพื่อนๆ ดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้ครับ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพครับ เอาไปขยายดูทีหลัง หรือเพื่อนๆจะแคปภาพ เอาไปส่งให้เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูป แล้วให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆออกมา ใครไม่กดหยุดก็ดูไปพร้อมผมก็นานแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆหมดละ 2 ภาพรูดสุดละ ทีนี้ผมจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ที่บ้านนะครับ เพื่อนๆลองปิดไฟดู ปิดไฟในห้องให้มันมืด ภาพเหรียญที่มันเป็นโลหะที่มันดูมีน้ำหนักถึง2เหรียญบวกตลับพลาสติกเนี่ย มันดูมีน้ำหนัก แล้วเมื่อเราอยู่ในห้องมืดๆ ภาพเนี้ยมันวางอยู่บนมือเรา แล้วมือถือก็มีน้ำหนัก มันทำให้น้ำหนักดูสมจริงครับ แล้วมันมีแสงออกมาจากเหรียญ เป็นแสงจากจอมือถือ มันก็เหมือนป้ายไฟ ที่มีภาพดาราครับ แล้วมีหลอดไฟอยู่ข้างหลัง ไฟมันส่องมาปั๊บ หน้าดารากับเสื้อผ้าเนี่ยก็จะสว่างสดใสออร่า ก็เหมือนกับเหรียญเหมือนกัน พอมันมีแสงเข้ามา มันจะสวยครับ แล้วข้อดีของการที่เราดูภาพศิลปะการถ่ายบนมือถือเนี่ย มันเหมือนว่าเหรียญเนี่ยเป็นของเราจริงๆ เพื่อนๆดูนะ เราจะพลิกซ้าย พลิกขวาเพื่อดูเหรียญ พลิกเหรียญซ้าย พลิกเหรียญขวา เราสามารถควบคุมมันได้ครับ เห็นไหมครับ เราแคป2ภาพแล้วเราก็ลูดดูแบบเนี้ย เหมือนเหรียญเนี่ยมันวางอยู่บนมือเราจริงๆ เหมือนเราเป็นเจ้าของมันน่ะ แล้วเราสามารถพลิกมันซ้ายขวาซ้ายขวาดูได้ ภาพคมชัดครับเพื่อนๆ เห็นไหม ภาพคมชัดมากๆ แล้ว ถ้าเรา มองเห็นไม่ชัด เราอยากจะเห็นชัดๆ ไม่ต้องใช้กล้องส่องนะครับ กลางคืนมองไม่เห็นเราปิดไฟ นี่ครับเพื่อนๆ ชัดยิ่งกว่าส่องกล้องจุลทรรศน์อีกอะ ขยายดูเองในมือถือได้อะ แค่แคปภาพอะ สวยไหมเพื่อนๆ ครบ 5 วิผมก็เลื่อนแล้วนะ ใครอยากดูภาพชัดๆนะครับ กดหยุดดูเองนะ เป็นไงครับ รายละเอียดเส้นผมคม หู คอ ไหล่ บ่า ครบนะครับ เนาะ ครบ 5 วิเลื่อนครับดูอีกภาพหนึ่งชัดไหมไกลๆมันจะสวยวิ้งวาวๆแต่ถ้าดูใกล้ๆความวาวจะหายมันจะเป็นขาวๆเฉยๆแล้วมันจะเป็นความละเอียดนะครับ คือเหรียญ เนี้ยนะครับเหรียญเงินร.7เนี่ยสมัยร.6มีสงครามโลกครั้งที่1เนาะ แล้วพอสงครามโลกครั้งที่1ปุ๊บ เหรียญเงินมันจะหายากครับสมัยรัชกาลที่7เนี่ย ก็มีเลขาเนี่ยมาเสนอให้5แบบสรุปเลือกแบบนี้เพราะว่าช้างเนี่ยชาวต่างชาติเขารู้จักว่าเป็นเหรียญประเทศไทยนะครับมันมีอยู่หลายแบบเลือกแบบที่5มา แล้ว เหรียญเนี่ยครับต่างชาติเขาจะเล่นแต่เหรียญเงินทองแดงเขาไม่รับเวลามีการค้าขายนะครับ ดังนั้น ผมจะบอกว่า ผมสรุปจากคลิปพี่ปาหนันมาเนาะเพื่อนๆก็ไปดูได้นะครับที่คลิปพี่ปาหนันเพราะว่าอันนี้มันคือเหรียญเงินร.7ที่ พบน้อยหายากนะครับ ราคานะครับ แน่นอนครับถ้าสวยๆนะไม่มีคราบสกปรกขาวๆแบบเนี้ย จะอยู่ที่คู่ละ 4,000 เมื่อ3ปีก่อนนะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆเห็นไหม2เหรียญเขาขาย 2,600 ยังปิดขายได้เลยนะครับ อ่ะ ผมจะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มี25สตางค์กับ50สตางค์นะครับ ปี2472ของรัชกาลที่7นะครับโอเคครับเพื่อนๆ ยังไงก็ผมจะให้ดูนะครับ ปิดครับมีคนซื้อจริงๆไงครับ เนี่ย คือใครอยากซื้อเหรียญอะไรก็สามารถติดต่อได้ถ้าเขายังไม่ได้ขายไปนะครับผมก็ช่วยพี่เขาโปรโมทไปด้วยนะครับก็คือว่าเราชอบนะครับที่เราจะเห็นเหรียญสวยๆนะครับยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามชมแล้วเพื่อนๆจะได้ชมคลิปหน้ากันว่าเหรียญหน้าที่ครั้งหน้าเราจะเอาเหรียญมาให้ดูเนี่ย จะหายากและราคาแพงขนาดไหนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะเพื่อนๆ